ญาตให้สัญญาณครับยกที่หนึ่ง
เอาละครับร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ คู่เอกของรายการครับวันนี้
เอาครับ แพรวๆเดินแบบโจรสับศอกครับ เอาสับ ดูครับงัดศอกเข้ามามา โดนแล้วครับเอาโอ้โหโอ้ อ่านไงต่อครับปิดเกมเลยครับความแค้นมาแล้วครับเพชรหนึ่งฮะ ก็จะคงจะมันเขี้ยวแทนน้องชายครับ นี่ฮะดูครับ เจาะยางต่อยลำตัวสับศอกแต่ดูฮะเน้นทุบอย่างเดียวศอก ทั้งศอกทั้งมีดทั้งขวานเอาเวียงศอกกลับเอา มาด้วยความแค้นหรือเปล่าดูครับไม่เคยชกกันมาก่อน
ใช่ครับ โอ้โหทดแทนน้องนะครับ
เอา
เอาแต่ว่าใส่
ครับ
ปลายยกครับหมดยกสองหมดหมดยกที่สอง
เอา
พอ
บริษัทกรีนอโกพลัสจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายปุ๋ยดาวลูกโลกโดยคุณธีรวัตรสื่อมโนธรรม บริษัทฟาสอินเตอร์จำกัดผู้ผลิตกาแฟวันแฟนและปุ๋ยศักดิ์สยามโดยบริษัทศักดิ์สยามอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับ
ละเลงโอ้ยโดนสวนหมัดทำท่าเซเอา มาโดนหมัดเมื่อกี้ต้องถอยเลยครับแพรวๆเอาแล้วครับโดนแข้ง เตะเจาะยางเดินเข้ามาครับจังหวะดัก ดักศอกต่อยท้องครับแพรวๆ ต่อยต่อยท้องแทงเข่างัดศอกสวน
ในขณะที่ผู้ชกนั้น ก็อย่างว่าแหละครับ มีอารมณ์มาจาก
เอา
นอก
ทำท่าจะชะงักเอาชะงักอยู่แล้วครับกรรมการโบกพอเลยครับ
กลับเลยครับ ยุติแล้วครับโอ้
แบบเด็ดขาดแล้วครับไม่ต้องพึ่งคะแนนแล้วครับทีนี้ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ได้ไปในยก